นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเจริญพรเจริญสุขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เล่นเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ เข้าดู ยูทูบ ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ ช่วงบ่าย มีฝนลงเม็ด มาประมาณ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านพอผ้าอื่น คือเปียกไม่ทั่วตัวนั่นเอง มองไป ทางสอยดาว คงตกหนักดูมืดฟ้าทีเดียว ลมพัดมาเย็นเย็น แต่ในขณะที่พูดนี้ คิดว่าคงจะตก ไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งแน่นอน เพราะร้อนมาหลายวันแล้ว สมควรที่จะต้องตกลงมา ให้พื้นดินนั้น ได้รับน้ำฝน ระงับความร้อนลงบ้าง เมื่อมีอากาศร้อน คนก็จะเข้าใจว่าฝนจะตก เพราะร้อนภายนอกกับร้อนภายใน ก็คล้ายกัน ร้อนภายนอกมาก ทำให้น้ำในทะเล หรือในบ่อห้วยหนองคลองบึง ก็จะมีไอระเหย ขึ้นไป บนชั้นอากาศ แล้วกลั่นเป็นฝนตกลงมา ก็คล้ายคนเหมือนกัน เมื่อร้อนมาก เหงื่อออกมาเป็นเม็ด แล้วไหลลงพื้นดิน หรือบางครั้งชโลมกาย ก็เหมือนโลกภายนอก กับโลกสังขารก็ไม่ต่างอะไรกันนัก ถ้าคนสังเกต จะรู้สภาวะ ว่าฝนจะตก ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ก็เป็นจริงดังคำที่พูด เพราะโลกภายในกับโลกภายนอก ก็มิได้ต่างกันอะไร ก็เอาย่นกับสังขารร่างกายของเรานี่เอง เพราะสังขารร่างกายของเราก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่ง ที่เคลื่อนไหวไปมาสนทนาปราศัยกันได้ โลกที่เราอยู่อาศัย โลกภายนอกนั่นก็เหมือนกัน เขาก็มีการเคลื่อนไหวไปมา มีสว่างก็มีมืด มีร้อนก็มีหนาว คละเคล้ากันไป เปลี่ยนฤดูการหมุนรอบตัวของเขานั่นเอง จึงทำให้มีการ ศึกษามิได้หยุดมิได้ยั้ง ถ้าจะเปรียบเทียบ วันหนึ่งคืนหนึ่ง ทำหน้าที่ ของเขาอยู่อย่างนี้ ส่วนมนุษย์เมื่อได้เกิดมา จะทำหน้าที่ของมนุษย์เหมือนกัน โลกเขาทำหน้าที่อย่างไร โลกของสัตว์ก็ทำหน้าที่อย่างนั้น มีการหมุนไปหาความเจริญหนึ่ง แล้วก็หมุนไปหาความเสื่อมหนึ่ง โลกที่หมุนไปหาความเจริญนั้น สัตว์ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ ก็พลอยเจริญไปด้วย แต่ถ้าเมื่อไร โลกนั้นหมุนไปหาความเสื่อม สัตว์ที่อาศัยบนโลกใบนี้ก็จะเสื่อมตามไปด้วย เพราะมันหนีกันไม่ได้ระหว่าง โลก ที่เขาเป็นอยู่ กับสัตว์ที่อาศัยโลกใบนี้อยู่ ดังนั้นก็เลยต่างคนต่างอาศัยกัน เราอาศัยโลก โลกก็อาศัยเราเหมือนกัน โลกอาศัยเราอย่างไรนั้น ผู้ที่มีการศึกษา เขาก็รู้ว่าโลกนั้น ในเวลานี้อากาศเป็นอย่างไร ชั้นบนอากาศที่จะทำให้โลกนั้น เจริญหรือเสื่อม จะมีมลภาวะ ขึ้นไป บดบัง เรือนกระจก ทำให้โลกนั้นร้อนขึ้น สองปีสามปีว่ามีความร้อนอยู่ในระดับไหน ผู้ที่ทำงาน เกี่ยวกับโลกจะรู้ แต่เมื่อรู้แล้ว ทำอย่างไรที่มิให้ มลภาวะเรือนกระจก ทำให้โลกนี้ร้อน เป็นสัญญาณ เตือนให้มนุษย์ ที่อยู่บนผิวโลก ทำอย่างไรเรือนกระจก ไม่ให้ร้อนมากเกินไป ส่วนมากก็จะแนะนำ มิให้ปล่อยสารเคมีอะไรต่างๆที่ออกจาก ท่อโรงงาน ควันสู่ โลกนั้นป่วย แต่สมัยนี้ก็ค้นพบเชื้อโรค ที่ดื้อต่อยา คือฆ่าไม่ตาย ไม่ว่าจะเอายาอะไรมาฆ่าก็ไม่ตาย โรคที่ว่านี้ เกิดในแถบยุโรป หมอได้ค้นพบ บอกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยให้มนุษย์ทั้งหลาย พยายาม พากันปลูกต้นไม้ใบหญ้า ทำให้โลกนี้สีเขียว ทุกประเทศ ก็จะพัฒนาการปลูกต้นไม้ต้นหญ้า อย่าปล่อยควันพิษจากโรงงาน หรือเผาขยะ บางประเทศจะหักร้างถางพง จุดป่าเพื่อทำการเพาะปลูกทุกๆปีก็มี แต่บางประเทศ ก็มิได้กระทำการรุกป่า หันมาพัฒนา เพราะปลูกการเกษตร ในโฟม มีน้ำข้างล่าง อันนี้ก็ถือว่าทำการเกษตร ในเรือนเพาะชำ ก็เริ่มทำกันหลายแล้ว แต่ถ้าไม่ได้พัฒนาปีหนึ่งปีหนึ่ง ปล่อยสารพิษ เช่นควัน จากโรงงานสู่ชั้นบรรยากาศ จะสังเกตเห็นได้ ผู้ที่มิได้อยู่ในห้องแอร์ อาทิตย์หนึ่งหนึ่งจะมี ฝุ่นละอองตกลงมาในห้องในบ้านในเรือน หนาพอสมควร สังเกตดูก็ได้ อาทิตย์หนึ่งไม่ต้องปัดไม่ต้องกวาดไม่ต้องถู ว่าสิ่งที่ตกลงมาในห้องของเรา ไม่ว่าจะลงสู่ พัดลมตู้เย็น สิ่งภายในบ้าน มันก็หนาพอสมควร อันนี้ ไม่นับที่เราหายใจเข้าไปนะ ไอ้ส่วนที่เราหายใจเข้าไปนั่น โดยที่ไม่มี ขนจมูกรองเอาไว้ ก็อาจจะทำให้เป็นโรคปอด โดยที่ทั้งไอทั้งจาม ก็มีเหมือนกันเรื่องผู้ที่มิได้รักษา หรือผู้ที่มิได้ป้องกัน เช่นอยู่ ริมถนนหนทาง รถจะวิ่งไปมาปล่อยควันดำให้เราได้หายใจเข้าไป ทำให้ระบบปอด ก็อาจจะเสียได้ ดังนั้นคนสมัยนี้ จะอยู่ยาก เมื่อถึงหน้าแล้ง ไม่ว่าควันไฟ หรือควันฝุ่น จากท่อไอเสียหรือจากโรงงาน ไม่ว่าจะมันสำปะหลัง หรือโรงงาน ผู้ที่สกัดหินดินปูน เพื่อเอาไปทำการก่อสร้าง อันนี้มันก็มีแต่ ทำให้อากาศนั้นเสียไป ปีปีหนึ่งถ้าฝนไม่ตกลงมาระงับฝุ่นละอองที่ได้ฟุ้งกระจายไปในอากาศ สังเกตดูก็ได้ เมื่อหน้าแล้งตื่นเช้ามา จะเห็นควัน ฝุ่นละออง กระจายไป ในอากาศ เมื่อแสงพระอาทิตย์สาดส่องลงมา จะเห็นได้ง่าย ฝุ่นละอองนั้นปลิวว่อน โดยที่มองสายตาเปล่า ก็มากพอสมควร ไม่เหมือน หน้าฝน หน้าฝนนี่น้ำฝนที่หล่นลงมา ก็สามารถที่ระงับฝุ่น ให้มันจางหายไปได้ แต่พอเจอหน้าแล้งเมื่อไร ผู้ที่อยู่ในตัวเมือง ก็มักจะเป็นโรคไอโรคจามเกี่ยวกับปอดกันพอสมควร แต่ผู้ที่อยู่ห่างไกล ในป่าในเขาก็พอจะอยู่กันได้ เพราะมิได้ทำให้การหายใจเข้าการหายใจออก ไม่ติดขัด ก็สะดวกพอสมควร คนทุกวันนี้ มาพิจารณาดูแล้ว ถ้าคนทุกคนไม่รักษา ผิวโลกกัน ก็อาจจะซื้อออกซิเจน ไว้หายใจกันก็ได้ ถ้าทุกคนหันมาพัฒนาผิวโลก คือปลูกต้นไม้ใบยา ทำอย่างไรที่จะให้โลกของเรานั้น ได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ ไว้ให้ลูกหลานของเราเมื่อเกิดมา ได้สูดหายใจ เข้าปอดโดยที่มิได้เกิดโรคเกิดภัยอะไรต่างๆ อันนี้ถ้ามนุษย์ทุกวันนี้ยังไม่หัน มาทำคุณงามความดี ในเรื่องรักษาสภาพอากาศ ให้มันบริสุทธิ์ ต่อไปก็อาจจะซื้อออกซิเจน ทั้งใครทั้งมัน เพื่อไว้หายใจก็ได้ ก็เลยเพิ่มภาระ ที่จะต้องใช้จ่าย ในเรื่องการดำรงชีพ กันไปเรื่อยๆ สมัยก่อนก็คิดว่า ขายน้ำถุงละบาท ยังไม่มีใครซื้อกิน น้ำที่จะรับประทานมันมีทั่วไป ตามท้องไร่ปลายนา แต่สมัยนี้ รับประทานไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องเพิ่มภาระ เมื่อเดินทางไปไหนมาไหน จะไปกินน้ำตามห้วยหนองคลองบึงกินไม่ได้แล้ว หรือเข้าร้าน ผู้ที่เขามีให้บริการ เพื่อให้เรานี่ไปซื้อเขามารับประทาน คิดดูก็แล้วกัน ว่าเราเราทันทัน เกิดมายังไม่ทัน ถึงห้าสิบหกสิบหรือร้อย โลกมันก็เสื่อมไปไกลเหมือนกัน บางครั้งก็ตั้งตัวไม่ติด ที่จะรับมือกับโลก ที่ป่วยให้เราเห็น ไม่ต้องไปดูนอกโลก ว่าโลกที่เราอาศัยนี่ป่วยอย่างไร หันมาพิจารณาตัวของเราก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่ง ว่าในขณะที่เราอยู่แต่ละวันแต่ละเดือน แต่ละปี ว่าอาการโลกที่เราอาศัยเดินดินกินข้าวได้นี่ มีการป่วยอะไรบ้าง เช่นทางเดินหายใจสะดวกหรือเปล่า หรือปอดของเรา มีความแข็งแรง ในการหายใจเข้าหายใจออกหรือไม่ มีการไอการจามหรือเปล่า ตาหูจมูกมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ สายตา แลเห็นชัดแลเห็นไกลหรือเปล่า หูก็เหมือนกัน ได้ยินเสียง ที่มาจากทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง ตรงที่เราได้ยินหรือเปล่า บางครั้งเราคิดว่าเสียงมาจากทางตะวันตก บางครั้งก็ไม่ใช่เหมือนกัน อาจจะมาทางตะวันออก โดยที่เครื่องรับของเรานั้น มันเริ่มจะรวน ก็ดูง่ายๆแล้วกัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เราอาศัย เรียกว่าโลกโลกหนึ่งนี่ พิจารณาเทียบเคียงดู ว่าอายุขนาดนี้เป็นโรคอันโน้นอันนี้ ก็เห็นคนสมัยนี้อายุยังน้อยๆยังเป็นโรคมะเร็ง หรือโรคที่เราแสวงหามาใส่ตัวเช่นโรคเอดส์ อันนี้ก็ถือว่า โรคที่เราอาศัย คือสังขารร่างกายของเรานี่ มันเกิดโรคเกิดภัย แล้วเราก็ต้องรับภาระ หาอยู่หายามารักษามันเหมือนกัน ก็เปรียบเหมือนโลกภายนอก มันก็คงจะป่วยเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่กระทบ ให้สังขารร่างกายของเรานี่ ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยทำนองนี้ ถ้าโลกผิวโลกหรือตัวโลกภายนอก ให้อากาศบริสุทธิ์ ก็สามารถที่จะทำชีวิต โลกของเรานี่ ไม่มีโรคมีภัย เหมือนกับอาตมาได้ดูในเน็ต ที่เขาโพสต์ให้ดู มันมีสถานที่ ที่ทำให้คนไปอยู่นั่นอายุยืน ส่วนมากก็มีแต่อากาศบริสุทธิ์ ผู้ที่อยากจะเข้าดู ก็เข้าดูได้ เพราะชนเผ่าของเขานั้น มีแต่อายุ ร้อยกว่าปี กินมังสวิรัติ ไม่ค่อยจะกินเนื้อ กินแต่ผลไม้ อยู่ที่สูงอากาศก็ดี เพราะว่าสิ่งที่เป็นพิษต่างๆมันก็จะอยู่ชั้นล่าง อากาศที่บริสุทธิ์ก็จะอยู่ชั้นบน ให้ชีวิตคนอาศัยอยู่ อายุยืนเป็นร้อยร้อยปีเลย อันนี้ก็ถือว่าอากาศโลกภายนอกนั้นมีความบริสุทธิ์ สัตว์โลกก็มีความบริสุทธิ์ ก็เป็นไปตามโลก อายุยืนอีกต่างหาก แต่ถ้าเมื่อไรอากาศนั้นไม่ดี สัตว์โลกที่อาศัยอยู่ก็ต้องกระทบกระเทือน ทำให้ชีวิตนั้นลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ ในเรื่อง ที่เราอยู่ผิวโลก โลกที่เราอาศัย คือโลกภายนอกและโลกภายในนั่นเอง คนทุกวันนี้ เมื่อรู้ว่าโลกจะทำให้สัตว์ที่อาศัยอยู่บนโลก ได้รับอันตราย ก็เพราะสัตว์ที่อาศัยบนโลกใบนี้นั่นเองทำให้แก่โลก โลกจะตอบแทน ในเรื่องโรค ทำให้มนุษย์อายุสั้น ถ้าตราบใดมนุษย์อาศัยโลกใบนี้ ทำคุณงามความดี โลกใบนี้จะให้สิ่งที่ดี ตอบแทนเราเหมือนกัน ก็ถือว่าต่างคนต่างอาศัยกัน หรือจะพูดในทางธรรม ก็เหมือนนามกับรูปนั่นเอง เราถือว่า เป็นนามที่อาศัยอยู่กับโลก โลกถือว่ารูปที่ให้เราอาศัย อันนี้ก็ไปด้วยกัน แยกกันไม่ออก สัตว์โลก หรือตัวโลก ต้องไปด้วยกันถึงจะเจริญรุ่งเรือง ถ้าตราบใด สัตว์ที่อาศัยอยู่นี่กอบโกยเอาผลประโยชน์จากโลก โลกก็จะทำลายสัตว์ที่ตักตวงเอาผลประโยชน์จากโลกเหมือนกัน ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ให้พิจารณา ก็แล้วกัน เหมือนบุคคล ที่ชอบทำลายโลก ไม่ว่าจะเอาดิน ที่ภูไปขายในที่ต่ำ ก็ถือว่าทำลายโลกเหมือนกัน เห็นคนโบราณเขาพูดเป็นประจำว่า ต่อไปโลกใบนี้จะเสมอ เหมือนกับหน้ากลอง พิจารณาดูก็อาจจะเป็นจริง เพราะคนจะเอาดินภูเขาไปถมคลอง ที่ใดมันต่ำ ไม่ว่าจะมีสระมีคลองจะเอาดินที่สูงสูงไปถม จะยกบ้าน หรือถมไรนาทำอย่างอื่น จะเห็นกันอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะทำถนนตัดไปโน่นไปนี่อำเภอโน่นจังหวัดนี่ประเทศนั่นประเทศนี้ อันนี้ก็ต้องเอาดิน ลงถมไป บางคนก็เอาดินไปถมทะเลก็มี ก็เป็นการที่ทำลายโลกไปในตัว ดังที่เห็นกันอยู่หลายๆที่ทุกวันนี้ อยู่ยากพอสมควร พูดมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอเจริญพร